สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในรายการ พี บี ครับ วันนี้เราก็จะสอนวิธี โปร เกม เขาเรียกว่าเออ อืม Shadow Fight นะครับจำได้แล้ว Shadow Fight ครับ วิธีโปรก็ง่ายมาก เพียงคุณโหลดภาคสองมา และ เล่นให้ฝึก ได้หนึ่งครั้งและเล่นได้ด่านหนึ่ง ด่าน และคุณก็เข้าไปในอาวุธ ใช้ซื้อได้จริง นะครับ รอมันก่อน ครับมาแล้ว นี่ครับไม่ใช้เน็ต ตอนนี้ เพื่อนดูนะครับ ว่ามันปิดเน็ตอยู่ นี่ครับ ปิดเน็ต ผมไม่ใช่โปรแกรมอะไรนะเนี่ย ไม่ได้ใช้โปรแกรมโปรนะครับไม่เชื่อดู ครับพอได้แบบนี้ก็กดซื้อแบบไม่มีเน็ตเลยครับ เห็นไหมครับว่าเพชรมันจะ เพิ่ม ซื้อได้อย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับผมจะซื้อให้ดู นี่ครับ พอดีว่าผมซื้ออันเกือบสุดท้ายแล้ว นี่ครับอันนี้ผมไม่ซื้อเพราะมันกากมาก ผมจะซื้อให้ดู รอมันก่อนครับ นี่ครับมันก็ซื้อได้ครับ ไม่ได้ใช้เน็ตนะครับ ง่ายมาก นี่ครับ แต่ว่าผมไม่ใช้ด้วย นี่ครับ แค่นี้ครับ ใช้ได้จริง ซื้อได้ทุกอย่างนะอยากได้เยอะก็ทำเยอะ นี่ครับ นี่ครับนี่ว่าผมเล่นไปไกลแล้วให้ไกลหรอก สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดแชร์ แล้วอย่าลืม กดไลค์ ด้วยนะครับ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรบอกมาสวัสดีครับ